หมูเด้งหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อทำเองนะครับ
ครับครับสูตรเฉพาะทางร้านครับนี่ก๋วยจั๊บครับผม
อันนี้ก๋วยจั๊บนะครับ
นี่ก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนนี่อันนี้
อ่านี่ต้มวุ้นเส้น
อันนี้ต้มวุ้นเส้นนะครับนี่
ครับผม ครับ
เนาะ
เปื่อยๆเลยฮะอันนี้รับรองความเปื่อย
นี่โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านเหนือครับคลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับนี่ก็มาร้านประจำนะครับร้านข้าวต้มเจ๊หยัดนะครับเคยมาทานของเขาประจำเนาะวันนี้ก็จะซื้อกลับบ้านนะครับ ก็เลยมาขอเข้ารีวิวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อค้านะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านของเขานะครับนี่ก็ข้างในมีโต๊ะนะครับสวัสดีครับพ่อค้าครับ
สวัสดีครับ
พ่ออ่าพ่อค้าชื่ออะไรครับผม
ชื่อโดดครับ
อ่าคุณอะไรนะ
โดดครับคุณโดดครับ
คุณโดดอ๋อคุณโดดนะครับนี่มากินของเขาประจำนะรู้จักเขาตั้งนานเนาะก็จำชื่อไม่ได้สักทีเนาะก็คือมีมีญาติเนาะใช่ไหมมีญาติชื่ออะไรมาโดดเอ้ยมาเดี่ยวใช่ไหม
มาเดี่ยวครับมาเดี่ยว
ไม่ <laughs> มาเดี่ยวขายหมูจุ่มใช่ไหมครับ
จิ้มจุ่มครับผม
เออเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะไปขายร้านมาเดี่ยวบ้างเนาะ
ได้ครับวันนี้ถ่ายร้านน้องก่อน
ดีไหมครับอืมแล้วก็ วันนี้ถ่ายร้านน้องอ่าน้องชายนะครับชื่อคุณมาโดดนะครับ
คุณโดดครับร้าน
<laughs> อ๋อนี่
เจ๊หยัดเจ๊หยัดนั่งก่อนครับเจ๊หยัด
อันนี้ก็เป็นร้านข้าวต้มใช่ไหมครับคุณคุณโดด
ครับร้านข้าวต้มครับ
อ๋อ
มีหลายอย่างครับร้านนี้ มีข้าวต้มก๋วยจั๊บเกาเหลาต้มเส้น เอ่อก๋วยจั๊บญวนเนี่ย
อืม ก๋วยจั๊บญวนด้วยเนาะอ๋อมีก๋วยจั๊บญวนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวต้มโจ๊กข้าวต้มปลาอะไรเงี้ยครับปลาก็มีครับชอบปลา
อืม อ๋อ
ถ้าชอบปลา
มีเยอะเลยนะครับที่นี่เมนูแบบของเขาหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีเสริมมีมีไข่เหรอครับไข่
ไข่ลวก เป็นไข่ลวกอย่างเดียวครับร้านนี้
มีไข่ลวก ไข่ลวกอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
อืม นี่
ไข่ลวก
อันนี้เราก็นะครับนี่ของเขานะครับเต็มเลยนะของเขาที่นี่แน่นมากเลย ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อรอบจะมีสองรอบนะครับรอบเช้านี่ หกโมงเช้าถึงบ่ายโมง รอบ
รอบเช้าหกโมงเช้าถึงบ่ายโมงเลย
ใช่ครับแล้วก็ต่อจาก ต่อจากบ่ายโมงก็ รอบสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
อ๋อสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยเหรอครับอ๋อ
ครับ ทุกวันเสาร์
ก็คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนกะกันเหรอครับกับ
ใช่ครับลูกลูกลูกจะขายตอนเช้าครับ
อ๋อลูกจะขายตอนเช้า
แล้ว ใช่ลูกจะขายช่วงเช้าแล้ว
ลูกขายช่วงเช้าอ๋อ
แล้วผมก็จะไปตั้งของตอนตอนเย็นอีกรอบหนึ่งคือเราตั้งเป็นคนละชุดเลยฮะเช้าก็รอบหนึ่งเย็นก็
อ๋อ อ๋อแบ่งกันเป็นธุรกิจครอบครัวช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะอยู่โซนเขาเรียกว่าตอกจันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอกจันแถวติดกับโรงเรียนศิลป์พัฒนาเนี่ยครับ
ติด ติดกับโรงแรมศรีพัฒนานะครับหรือว่าใกล้ๆกับโคราชเมโมเรียลเนาะโรงโรงพยาบาล
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับใช่
โรงโรงพยาบาลราชสีมาฮอสพิทอลนะครับ
ใช่ครับ
ใกล้ๆเลยนะครับนี่หม้อของเขา
นี่ซุป
อ๋อนี่เป็นน้ำซุป
ใช่ครับน้ำซุปหม้อใหญ่
อืม น้ำซุปนี้คือเราเราจัดเฉพาะของช่วงเย็นเหรอครับอันนี้ที่เราเห็นนี่คือรอบของตอนเย็นนะครับใช่ไหมครับตอนเช้านี่หมดไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เช้าหมดไปแล้วครับ
อืม
นี่รอบรอบสี่โมงถึงเที่ยงครับเอ้ยถึงถึงเที่ยงคืน
อ๋อ เที่ยงคืนนะครับอืม ขายทุกวันเลยไหมครับวันหยุดวันเสาร์วันเดียวเนาะ
เสาร์วันเดียวครับ
ทั้งทั้งช่วงช่วงเช้าทั้งช่วง
ช่วงช่วงเช้านี่จะมีวันหวยออกนะครับหวยออกวันที่หนึ่งวันที่หกแล้วก็หยุดทุกวันเสาร์อีก แต่ว่ารอบเช้านะครับที่หยุดวันที่หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งกับสิบหก
หนึ่งกับสิบหกวันเอาเป็นว่าวันเลขออกเนาะวัน
ครับผมครับ
วันโชคดีเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเกาเหลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกาเหลา
อืมนี่ส่องใกล้ๆนะครับนี่ เกาเหลานี่มีอะไรบ้างครับ
เกาเหลาก็จะมีตับมีหมูยอมีหมูเด้งกระดูกอ่อน
ตับหมูยอหมูเด้งกระดูกอ่อนนะครับมีเลือดด้วยเนาะ
เลือด ใช่ครับใส่ทุกอย่าง
อย่างนี้เท่าเท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับเกาเหลา
อันนี้สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบบาทนะครับอ๋อทานนี้ทานนี้อิ่มเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับนี่
ครับสี่สิบบาท
มีหลายอย่างเลยนะมีพิเศษด้วยเนาะแล้วก็มีขาไก่ตุ๋นด้วยนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรของร้านนะครับใครสนใจก็แคปไว้นะครับแคปไปเลยเนาะอันนี้จะทำอะไรต่อครับ
เกาเหลาเหมือนเดิมครับ
อ๋อก็เหลากลับบ้านเนาะ
ใช่ครับเกาเหลากลับบ้านครับ
แล้วช่องทางกับทางซื้อทางออนไลน์นะครับมี
อ๋อจะมี มีก็มีทาง GrabFood นะครับกับ ไลน์ แมนนะครับร้านนี้สองอย่าง
GrabFood LINE MAN สองอย่างเนาะ
ใช่ครับสองอย่างครับ
อ๋อ แล้วก็รับ
รับติดครับ
รับ ทุกสิทธิ์เลยเนาะของที่กับรัฐบาลนะครับ
ติดเลยครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็มีของเสริมมานะครับนี่เป็นน้ำพริกกากหมูเหรอครับ
ใช่ครับน้ำพริกกากหมูก็มีฮะนี่ทำเอง
อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองครับ
ทำเองนะครับอืมนี่อันนี้เป็นขาไก่นะครับต้มไปเปื่อยเลย
ใช่ครับ ครับ เปื่อยเลยครับเปื่อยละลายในปากเลยครับ
อื มละลายในปากเลยแล้ว
ใช่ครับ
ขายขายยังไงครับขายปกติ
ชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่ร้อยนึงครับ
ชุดเล็กหกสิบนะครับชุดใหญ่ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นวัตถุดิบของที่ร้านนะครับนี่ โอ้อันนี้เป็นหมูนะเป็นหมูอะไรครับผม
ทำเองครับ
หมูเด้ง
หมูช่อนะครับทำเอง
หมูเด้งหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อทำเองนะครับ
ครับครับสูตรเฉพาะทางร้านครับ
คือตอนนี้เราก็มาถ่ายตอนช่วงเย็นเนาะ
ใช่ครับ
ก็ของก็จะแบบเยอะๆอย่างนี้นะครับเราต้องมาตอนเย็นเนาะถ้าเกิดว่า ประมาณสักดึกๆก็จะเริ่มร่อยหรอเริ่มหมดเนาะขายดีขายหมดทุกวันเลยเนาะใช่ไหมครับ
หมดทุกวันครับ
อืมขายถึงเที่ยงคืนเลยก็หมดนะครับเพราะว่า
ถ้าถ้ามาไม่เห็นถึงเที่ยงคืนก็หมดก่อน
อ๋อแต่ผมก็เคยนะมาประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วของหมดแล้วปิดปิดร้านแล้ว
ครับ
เพราะที่นี่จะขายดีนะครับแล้วก็คนเริ่มรู้จักเยอะนะครับ ขายกี่ปีแล้วนะครับผม
เอ่อตรงนี้เขาสิบเข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่เนาะ
ก่อนที่อยู่แถวหนองไผ่ล้อม ก็ขายรวมทั้งหมดอ่ะสิบสิบปีแล้วครับ แต่เฉพาะตรงนี้สี่ปี
ตรงนี้สี่ปีนะเพราะว่าเราย้ายมาจากที่อื่นเนาะ
แถวหนองไผ่ล้อมครับแถวหนองไผ่ล้อม
เมื่อก่อนก็ ผมเคยกินของเขาตั้งแต่อยู่หน้าโรงพยาบาลค่าย
จับกันเลยเนาะ
อันนี้ลูกค้าสั่ง เดี๋ยวเราไปถ่ายหม้อใกล้ๆนะครับนี่อันนี้วุ้นเส้นเขา
เราต้มหม้อต่อหม้อนะครับ
อันนี้แบบ ไฟโชติช่วงเลยนะทำแบบ หม้อต่อหม้อเลยนะครับนี่
เราไม่ต้มไว้เราต้มหม้อต่อหม้อเลย
อันนี้ลูกค้าสั่งอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บ กับต้มวุ้นเส้น
ก๋วยจั๊บกับต้มวุ้นเส้นนะครับ ก๋วยจั๊บญวนเนาะใช่ไหมครับ นี่ อันนี้อันนี้เป็นวุ้นเส้นใช่ไหมครับหม้อนี้
ฝั่งนี้วุ้นเส้นครับ
อ๋อฝั่งนี้วุ้นเส้น
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นก๋วยจั๊บ
อันนี้ก๋วยจั๊บนะครับแล้วเส้นของก๋วยจั๊บนี่เราได้จากที่ไหนครับ
อ๋อเราเราจะสั่งเราจะสั่งทางมาจากอุบลนะครับ
อ๋อเป็นก๋วยจั๊บ
สั่งทางรถไฟให้เขามาส่งครับผมเราไปรับเอง
ก๋วยจั๊บจากอุบลเลยเส้นก๋วยจั๊บ
ใช่ครับหมูยอก็เหมือนกันครับ
หมูยอด้วยอ๋อเป็นหมูยอสูตรอุบลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมนี่ครับ
โอ้ยนะครับเพื่อนๆอ๋อมาอย่างนี้เลยเนาะ
เราเราจะสั่งทางรถไฟมาแล้วเราไปรับเองที่สถานี
สั่งทางรถไฟมานะแล้วก็เราก็มาหั่นเองใช่ไหมครับอย่างนี้ครับ
ใช่ครับแล้วเขามีกินข้าวยังครับ
อ๋อก็ต้องวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อครับ
ครับ
แต่ว่า คลิปนี้อาจจะไม่ได้ทานให้ดูนะอาจจะเราจะซื้อกลับบ้านนะครับอันนี้ แล้วก็มา เห็นเขากำลังทำให้ลูกค้าอยู่เนาะเราก็ตามคิวนะครับนี่ก็ได้โอกาสถ่ายพอดีเลย ปกติผมก็จะมาที่นี่มากินที่นี่บ่อยนะครับแต่แต่ว่าแบบรีบๆเนาะก็เลยไม่ได้ถ่าย รอบนี้ก็โอกาสพิเศษก็ได้ถ่ายแล้ว นี่จะได้แนะนำเพื่อนๆให้มาทานได้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในเมืองโคราชเองเนาะหาไม่ยากเนาะใช่ไหมครับ
ใจกลางเมืองเลยครับ
ใจกลางเมืองเลยแถว
ใจเมืองโคราชเลย
แถวโซนที่นี่เขาเรียกว่าตอกจันเนาะ
ใช่ครับ
หาไม่ยากนะครับกด จี พี เอส มาก็ได้นะครับหรือว่ามีเพจใช่ไหมครับ
นี่ครับ
มีเพจร้านข้าวต้มเจ๊หยัดหรือเปล่าครับ
ครับผมนี่ครับ
ใช่ไหม นี่ ทำชามต่อชามเลยนะครับนี่ นี่อันนี้ก็เป็นหมูยอ
อย่างทำเองหมดนะครับที่ร้านนี้กระตุ้มกระเทียมแล้วก็เจียวเองนะครับ
กระเทียมเจียวเองเนี่ยนะครับ
ครับผมเจียวเองหอมเจียวครับ
ทำเองทุกอย่างเลยอ๋อ
ทำเองทุกอย่างครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมอันนี้ก๋วยจั๊บครับผม
อันนี้ก๋วยจั๊บนะครับ
อันนี้ก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนนี่อันนี้
อ่าอันนี้ต้มเส้น
อันนี้ต้มวุ้นเส้นนะครับนี่
ครับผม ครับ อ่าไปเหนียวนุ่ม
อ่า
เส้นเกรดเอ ใช่เกรดเอของดีครับคุณภาพ
ใช้ของดีนะครับที่นี่ทุกของดีทุกอย่างเลย
ใช่ครับเกรดเอ
เริ่มต้นเราขายก็ชามหนึ่งก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทใช่ไหมครับ
สี่สิบบาทครับผมพิเศษห้าสิบบาท
พิเศษห้าสิบบาท
พิเศษชามใหญ่ๆเลย
อ๋อ สี่สิบบาทนะครับ
ใช่พิเศษ
พิเศษห้าสิบบาท
ครับไซส์นี้ พิเศษไซส์ใหญ่เลย
อ๋อชามใหญ่ๆนะครับนี่อันนี้ก็
ไซส์จะมือ ไซส์สี่สิบ
อันนี้สี่สิบชามนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่น้ำซุปนะครับ เป็นตับนะครับไม่ใช่เลือดเป็นเลือดใช่ไหมอันนี้
หมูยอ เลือดครับ
อันนี้หมูยอ
เราให้ตามนี้เลยนะครับไม่ได้ว่าให้โชว์นะได้ให้ตามนี้ทุกชามนะครับ
ทุกชามเลยเนาะ <laughs> อิ่มเลยนะครับเอออันนี้สี่สิบบาทใช่ไหมครับชามนี้
ใช่ครับให้ปริมาณนี้ สิบบาทครับไซส์นี้สี่สิบบาท
เออ
จับยวน โอเคนะครับ
โอเค ครับผม อันนี้ก็ลูกค้าสั่งกลับบ้านเนาะ
ก็เราเหมือนเดิมกลับบ้านนี่แยกครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับนี่ เกาเหลาผักลูกค้าสั่งแยกผักเหรอครับ
ช่วง ใช่ครับ
อ๋อ ก็ใส่อย่างนี้ให้ลูกค้าเลยเนาะ
ก็เราแยกผัก
เกาเหลาแยกผักนะครับอันนี้ ก็คือเกาเหลานี่คือไม่มีเส้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เราก็จะใส่กับทุกอย่างเลยครับ
ไม่มีเส้น ทุกอย่างเลยแต่ยกเว้นไม่มีเส้นไม่มีข้าวเนาะ
ใช่ครับเป็นผักแทน
อันนี้กระเทียมเจียวมาถ่ายใกล้ๆนะครับนี่กระเทียมเจียวของเขาก็ทำเองนะครับ
ใช่
หม้อนี้นะครับเหมือนกันไหมครับ
ใช่ครับอันนี้หอมเจียว
หอมเจียวอ้าว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหอมเจียว
หอมเจียวที่ใส่กับก๋วยจั๊บ
อ๋อใส่กับก๋วยจั๊บนะครับอันนี้อ๋อส่วนหม้อนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวจะมันๆหน่อยเนาะใช่ไหมครับเอาเป็นเอาเป็นก๋วยจั๊บ
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ
ก๋วยจั๊บใส่วุ้นเส้น
อ๋อได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับทำไม่ได้หมด
เออ
อันนี้ก็จะเป็นคาสั่งเนาะ เอ่อ ก๋วยจั๊บวุ้นเส้น
อันนี้ อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับก๋วยจั๊บวุ้นเส้น
ก๋วยจั๊บใส่วุ้นเส้นนะครับอันนี้
ใช่แล้วก็ต้มขาไก่
<laughs> ผมก็จะสั่งแปลกๆนะครับแบบที่นี่แบบว่านอกเมนูได้นะครับ <laughs> พ่อค้าใจดีนะครับนี่ของโปรดผมนะครับนี่
ได้ครับได้ได้ แถมให้
ใส่สามสามขาเลย
แถม
อ๋อแถมให้ด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมาก
สองอย่างเครื่อง อย่างเลยไหมครับ
ใส่เลยครับ
เจียวกับกระเทียมเจียว
เออ ใส่ทั้งหอมเจียวกระเทียมเจียวเลยนะครับนี่
อย่าง
นี่ก็นี่สาวเส้นเลยนะครับนี่ <laughs>
เส้นเหนียวมากนะจ๊ะ
เส้นเหนียวนุ่มมากนะครับทาน
เหนียวนุ่มรับประกันเรื่องเส้น แล้วก็ใส่เส้นต่อเลยนะครับเส้น
ครับ อืม เมื่อสักครู่เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะครับเราสั่งจะสั่งแปลกๆหน่อย
ใช่ครับ เราก็จะผสมกัน
<laughs> เส้นก๋วยจั๊บกับเส้นวุ้นเส้นผสมกันนะครับ
ก๋วยจั๊บถุงนึง
พอดีกลางวันเรากินข้าวแล้วเย็นๆนี้เราก็จะงดข้าวหน่อยนะครับ ก็จะสั่งเป็นเส้นเนาะ <laughs> ก็พ่อค้าก็จะงงๆนิดๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครสั่งอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่อันนี้อันนี้ของผมเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็หกสิบบาทครับโจ๊กขาไก่
หก หกสิบบาทนะครับนี่มีโจ๊กปลาด้วยเหรอครับที่นี่
ครับ นี่ครับผมปลานี่ครับ นี่ครับปลา
อ๋ออันนี้ปลานะครับ
เราใช้ปลาเป็นเกรดเอ นะฮะใช้เป็นเกรดเอ
อื
นะครับ
ม
เกรดที่แพงที่สุด
เป็นปลาเหรอครับ
ปลาดอลลี่ครับ
ปลาดอลลี่นะครับอืมใช้อย่างดีเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
คืออันนี้คือปลาสุกแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวลูกค้าสั่งเราก็มาทำอีกทีใช่ไหมครับมาปรุงอีกทีนึง
ใช่ ใช่ครับตักใส่ได้เลยเดี๋ยวครับ
นี่อันนี้คือสุกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มาทำอีกทีนึงโหลนี่เป็นโหลอะไรครับ โหลน้ำจิ้มเหรอครับ
ค่ะ เป็นน้ำจิ้มปลาค่ะ
อ๋อน้ำจิ้มปลานะครับอ๋อ
จิ้มปลามีสองจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มไก่
มีน้ำจิ้มปลาน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มหมูยอด้วยเนาะ ถ้าลูกค้าสั่งแบบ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 ลวกทานเล่นๆใช่ไหมครับก็จิ้มเนาะเป็นลวกจิ้มใช่ไหมครับปลาลวกจิ้มหมูยอ ลวกจิ้มใช่ไหม
ยอลวกจิ้ม ปลาลวก
ปลาลวกจิ้มเนาะหมูยอลวกจิ้ม
ตีนไก่ตุ๋น
อืมก็
แล้วอะไรครับ
น้ำจิ้ม
โจ๊กเด็ก
ตีนไก่นะครับนี่แล้วก็มีน้ำจิ้มทานกับ
โจ๊กปลา ของเด็กใช่ไหม
ตีนไก่เนาะอันนี้ขาไก่ละครับ
ได้ครับวันนี้ขาไก่ชุดใหญ่นะ
โอ้ ชุดใหญ่เลยใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับชุดใหญ่เลยชามใหญ่เลยเนาะ
เปื่อยๆเลยฮะอันนี้รับรองความเปื่อย
นี่โอ้
ละลายในปากครับนี่ครับ
เปื่อยกิน เปื่อยละลายในปากเลยนะครับ
ก็ฝากร้านข้าวต้มเจ๊หยัดเลยนะครับอยู่โคราชครับ อยู่ระหว่างตอกจันกับโรงแรมศรีพัฒนาถ้าอยู่ในตัวเมืองสั่งทางแอปได้นะครับทาง GrabFood หรือของ ไลน์แมนก็ได้นะครับผม ก็สนใจติดต่อสั่งล่วงหน้าก็ได้นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สองขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เราได้มารีวิวครั้งนี้ด้วยนะครับก็ทานประจำนะครับก็มีโอกาสก็มาทานได้อีกนะครับมาทานได้เลยครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ